นะมามิ
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายพลเรือน ตุลาการ อัยการ ขอพระองค์ทรงเป็นพระประมุขของชาติ และทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก ด้วยพระราชประสงค์จำนงหมาย จะให้ประชาชนทั้งหลาย มีความเจริญร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้า เหล่าข้าราชการและประชาชนทั้งหลาย ระลึกพระคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิ
โตภควตา สุปฏิปันโนภควโต สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ เวระมณีสิกขาปะทังสานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุ
กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานการจัดงานวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราชในครั้งนี้นะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยึดมั่น ทรงปฏิบัติโดยเคร่งครัดและส่งผล ถึงพสกนิกร ทั่วพระราชอาณาจักรนับเป็น พระมหากรุณาธิคุณเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม
ลำดับต่อไปชุมชนบ้านใต้ค่ะ ลำดับต่อไปกลุ่มสตรีบ้านใต้ค่ะ ลำดับต่อไปโรงเรียนบ้านห้วยม่วงค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ แล้ว ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะการให้ความเคารพนะคะยกย่องท่านตลอดเวลาขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะคะมาในนามของเทศบาล ได้ดีเสมอมานะคะ น่ารักจังเลยด้านหน้าเลยนะคะคุณพ่อขาเชิญไปถ่ายรูปด้านหน้าเลย อาเช่ น่ารักมาก
มองพระผู้ทรงเมตตา
สวยมากเลย เสียดายเวทีเราเล็กไปนิดนึง สวยมาก